การประเมินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นางสาวยุพาจุลแฉ่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางคล้า อายุ สี่สิบสี่ ปี เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ กศน.อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปรับเป็นครูคศหนึ่ง กศน.อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้อำนวยการกศน.อำเภอคลองเขื่อน ถึงวันที่ ห้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ หก มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ย้ายมารับตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบางคล้า ปัจจุบันมีอายุราชการ สิบสอง ปี ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียม และแบบแผนดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางการ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลหลักการมีส่วนร่วม ใช้หลักการทำงานเป็นทีม เป็นแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ มุ่งประโยชน์สูงสุดของทางราชการ และผู้รับบริการ สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดการประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมายยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตนเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม โดยยึดตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างจิตสำนึกให้แก่บุคลากร ผู้เรียน ให้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีความเสียสละ นำบุคลากรร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นประจำ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้เรียน การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการ เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่ มีวินัยในตนเองตรงต่อเวลา ยึดหลักประหยัด มัธยัสถ์ อดออม และปฏิบัติตนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษา ยึดถือและปฏิบัติตาม สี่ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุน ร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการได้อย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาพัฒนางานในทางวิชาชีพ พัฒนาตนเองด้านทักษะความรู้ ความสามารถ สมรรถนะทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้รับเผยแพร่ในบุคลากรในหน่วยงาน และหน่วยงานอื่น รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างเคร่งครัด ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรม เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดี แก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม โดยได้รับเกียรติบัตร เป็นสถานศึกษาที่มีร้อยละผู้สอบผ่านสูงสุดเป็นอันดับสอง ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทรา ในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับเกียรติบัตรกศน.อำเภอบางคล้า เป็นองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ จังหวัดฉะเชิงเทรา ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ เอาใจใส่ช่วยผู้เรียนและผู้รับบริการ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน จัดกิจกรรมค่ายวิชาการสอนเสริมวิชาพื้นฐาน อบรมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม ยาเสพติดให้โทษ สุขภาวะอนามัย อบรมให้ความรู้และการป้องกันเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน ประพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ และมุ่งมั่นผลประโยชน์ต่อส่วนรวม พัฒนาการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยใช้รูปแบบห้องเรียนออนไลน์ นำบุคลากรและผู้เรียนร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์เป็นประจำ ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา การวางแผนการศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา โดยประชุมร่วมกับบุคลากร ในการวางแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานกศน.และเสนอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดโครงสร้างการบริหารกิจการสถานศึกษา โดยมอบหมายผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ดำเนินการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ ด้านการบริหารวิชาการ ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ทางการศึกษา และจัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา ด้านการบริหารงบประมาณ ดำเนินการปฏิบัติงานและแผนค่าใช้จ่าย ควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบ การบริหารงานบุคคล ดำเนินการจัดระบบบริหารงานบุคคล มีคำสั่งมอบหมายงานชัดเจน และส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการอบรมพัฒนา เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการทำงาน ด้านการบริหารทั่วไป ดำเนินการบริหารอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้มีความเหมาะสม ในการจัดการเรียนรู้ บริหารกิจการนักศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดตั้งองค์กรนักศึกษาทุกตำบล มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของกศน.ตำบล บริหารงานธุรการให้มีการดำเนินงานถูกต้องตามหลักเกณฑ์ และดำเนินการให้ประสานความสัมพันธ์ชุมชน ทำให้ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี ใช้การจัดการเรียนการสอน โดยใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์มาใช้ในการจัดการศึกษา ซึ่งทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนที่สอง เข้ารับอบรมพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารการจัดการสถานศึกษา โดยศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ดำเนินการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพ นำความรู้และทักษะที่ได้ อบรมพัฒนามาใช้ในการจัดการบริหารสถานศึกษา การให้บริการทั้งวิชาการและวิชาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียน บุคลากร ภาคีเครือข่าย และสถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ได้รับการคัดเลือกกศน.ต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ระดับสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มสุดฝั่งบูรพา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง กศน.ตำบลบางสวน อำเภอบางค้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับการคัดเลือกเป็นนักบริหารการเปลี่ยนแปลง สำนักงานกศน.รุ่นที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง ผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการสถานศึกษา ผลการที่เกิดกับผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผลรวมเฉลี่ยระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย เปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศน.อำเภอบางค้า สรุปรวม ห้ากลุ่มสาระ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่แปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดสี่สาม ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษากำหนดไว้ สิบเอ็ด ประการ สามารถพัฒนาผู้เรียนตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยมีผลการดำเนินงาน ผู้เรียนอยู่ในระดับดีถึงดีมาก เพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อย ผลการประเมินภายนอกของผู้เรียน ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความรู้ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นทำเป็น ผลการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป ส่วนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอยู่ในระดับดี ผลการทดสอบ เอ็น เน็ต ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ของกศน.อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดศูนย์สาม สรุปลดลงร้อยละ สามจุดห้าสอง ผลการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และการจัดกิจกรรมคุณภาพผู้เรียน กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มที่มีปัญหาในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สามารถจัดกิจกรรมช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามกับความต้องการของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ เช่น ได้รับการคัดเลือกการปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กลุ่มสุดฝั่งบูรพา รางวัลที่สอง สาขานักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทศิษย์ปัจจุบันดีเด่น ได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีร้อยละผู้สอบผ่านสูงสุด เป็นอันดับสอง ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทรา ในการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการพัฒนาที่เกิดกับครู โดยส่งเสริมการพัฒนาทางวิชาชีพ สนับสนุนส่งเสริมเข้ารับการอบรมพัฒนา ทำให้ครูมีความรู้ ความสามารถในการปฏิบัติงาน ผลการเสริมสร้างวินัยครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานของรัฐ และหน่วยงานเอกชน เช่น ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ของสำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทรา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานการศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับรางวัลครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษดีเด่น ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานกศน.จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นต้น ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา กศน.อำเภอบางคล้า ได้รับเกียรติบัตรกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับอำเภอกศน.ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานกศน.ได้รับการคัดเลือกกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มสุดฝั่งบูรพา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง กศน.ตำบลบางสวน อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา กศน.ตำบลเสม็ดใต้ ได้รับใบประกาศนียบัตร เป็นเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นเสม็ดใต้น่าอยู่ จากองค์การบริหารส่วนตำบลเสม็ดใต้ เป็นต้น จากการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการ และประชาชนเกิดการเรียนรู้ บูรณาการความรู้ ประสบการณ์ และทักษะอาชีพ เข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชน สังคมโดยรวม ส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่เกิดกับชุมชน คือ ทำให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ พัฒนาอาชีพ มีอาชีพเสริม สร้างรายได้ นำไปสู่สังคมที่เข้มแข็ง มีความเอื้ออาทรต่อกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน